สวัสดีครับ วันนี้ใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็ต้อนรับ Nissan Frontier คันนี้มีประวัติค่อนข้างจะยาวนานนะครับ จำได้มีอยู่ครั้งหนึ่งขี่รถ จักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์จากอ่างทอง มาที่ใหญ่ยนต์เพื่อซื้อน้ำยาล้างหัวฉีดกับ LT1 ไปเคลือบเครื่องยนต์เพราะต่อทะเบียนไม่ผ่าน น่าจะตรงนั้นหรือเปล่าครับ ครับ เดี๋ยวเราจะให้เจ้าของรถยนต์คันนี้แนะนำตัวเอง แล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวเองนะครับ
คือได้ดูจาก YouTube
ครับ
ว่าใหญ่ยนต์จูนนิ่งอ่ะ มี พวกอะไรนะพวกน้ำมันเสริมอะไรทั้งหลายที่ว่าใช้แล้วทำให้ อายุการใช้งานของเครื่องยนต์ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายเราไม่จำเป็นต้องไปเข้าอู่บ่อยๆ
ครับ
ตรงนี้ครั้งแรกที่ผมดูผมก็ยังไม่เชื่อหรอก ผมคิดว่าถ้าอายุระดับอาจารย์ใหญ่แล้วคงไม่พูดอะไรที่มันไม่จริงแน่เลย
ครับผม
ผมเลยลองมาดู พอลองมาดูซื้อกลับไปใช้เห็นผลทันทีชัดเจนเลย
ที่ ครับ
ไม่งั้นผมก็คงจะต่ออายุต่อพรบไม่ได้แน่ไม่ผ่านฟันดำปีเลย
ครับ
พอใส่ปุ๊บไปเร่งปุ๊บปั๊บเดียวกลับไป ปกติทุกอย่างผ่านหมด
ตอนนี้ผม
แล้ววันนี้ก็ตั้งใจเอารถ มาทำให้เกี่ยวกับระบบพวงมาลัยเพราะมันไม่ได้เป็น power เป็นเกียร์กระปุกธรรมดา เวลาขับมันค่อนข้างจะหนักสำหรับผู้สูงอายุอย่างผม
ครับ
นี่เวลาบรรทุกหนักเขาก็ลำบากมากต้องสาวกันหน้าดู
หลังจากที่ ถ่ายน้ำมันกระปุกพวงมาลัยออกแล้วก็เติมสารเคลือบตัวนี้เข้าไปพวงมาลัยเป็นไง
รู้สึกเบาขึ้นดีขึ้นเยอะ เหมือนกับลองไอ้ power พูดง่ายลอง power แล้วเติมไอ้ตัวเคลือบบ่าววาล์วด้วยยิ่ง LT1 ไว้ตรงนี้พอออกไปนี่ปื๊ดปาดอย่างกับรถ เพลินแล้วไม่ค่อยมีกังวล
ครับ
วันก็ไม่มี
<coughs> วันนี้เอาขวดนี้ไปเติมรถอะไรครับ
รถ เชฟโรเลตออปต้าเป็นรถเก๋งครับ
เป็นเกียร์กระปุกนะ
เป็นเกียร์กระปุก
อย่าไปเติมเกียร์ออโต้ไม่ได้นะ
ไม่ละครับผมเข้าใจครับ
ครับ เกียร์กระปุกของออต้าอาการเป็นยังไงครับ
ตอนนั้นที่ลูกสาวใช้อยู่เพราะว่าเป็นปั๊มตัวบนเสียเขาเลยเปลี่ยนให้มันก็ไม่ดีขึ้น เดี๋ยวผมโทรมาคุยกับอาจารย์อาจารย์บอกว่าสงสัยไล่ลมไม่หมดผมก็เลยไปไล่ใหม่มันก็กลับมาดีขึ้นแต่มันมีปัญหาอยู่ที่เกียร์ถอยอย่างเดียวค่อนข้างจะมีขัดข้องมั่งผมเลยบอกอาจารย์ว่าจะต้องขอไอ้น้ำมันที่ไปเติมเกียร์ให้มันลื่นขึ้นที่ดูที่ว่ามันจะมีปัญหาอีกเปล่าถ้ามันไม่มีปัญหาผมก็ไม่ต้องมาหาอาจารย์ถ้ามีปัญหาผมก็ต้องมาหาอาจารย์อีก
ครับ เติมเข้าไปแล้วก็ติดเครื่องไล่เกียร์
ครับผม
เดี๋ยวออกไปวิ่ง
ครับผม
แค่นั้นแหละเดี๋ยวก็เข้าง่ายแล้ว
เดี๋ยวจะลองดูครับผม
ครับ
ถ้ามีปัญหาอะไรผมต้องมาหาอาจารย์อยู่แล้วผมเชื่อเนี่ยเชื่อในตัวอาจารย์
ครับ
100% น่ะ
ครับผมขอบ
100% เลยไม่มีความกังวลใจเลยไม่มีข้อติดขัดเพราะผมเคยไปพูดตอนที่ผมเอารถเข้าไปที่ ร้านรับซ่อมใดอ่ะ ผมเอารถไป ไอ้พวก มีอยู่คนผมพูดว่าเนี่ย ที่ตะเคียใหญ่ยนต์จูเนียงเขาสามารถ ใช้เชื้อเพลิงร่วมได้ เป็นคนไทยด้วย แล้วจะประหยัดขึ้นอีกตั้งเยอะเฮ้ยเขาบอกไม่เชื่อหรอก หลอกกันโฆษณาไปอย่างนั้นเอง เนี่ยผมก็พูดว่าเนี่ยคนไทยเราอะไม่เชื่อไม่ศรัทธาคนไทยด้วยกันแทนที่จะสนับสนุนคนไทยด้วยกัน มันก็ไม่ได้ไปไหนใช่ไหม เราก็อยู่ด้วยกันได้แบบสบายสบายประหยัดอีกเราไม่ต้องไปเสียเงินค่าโง่ให้คนอื่นด้วย
ครับ
ขอบคุณมาก
ก็ การโฆษณาของต่างชาติ ค่อนข้างจะ ได้ผล
ครับผม
นั่นคือสมัยก่อนครับ
ครับผม
แต่ปัจจุบันนี้ เจ้าของรถ ส่วนมากจะหันมาดู การวิเคราะห์งานของช่างโดยเฉพาะในชมรมรวมช่างด้วยใจ
ครับ
ชมรมรวมช่างซ่อมรถยนต์
ครับผม
แล้วของ ใน YouTube ผมเอง
ครับ
เราจะให้ความรู้ตรงนั้น
ครับ
เพื่อไปลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงรักษา
ครับ
เป็นที่มาของการขาดผลประโยชน์ของกลุ่มบ้านตุ้ม
ถูกต้องครับใช่เลยเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเลย
นะ ที่เขาทำอยู่ เขาในเมื่อเขาขาดผลประโยชน์เขาก็ต้องโจมตีเราคือเรื่องปกติ
ใช่ครับ
เราก็เอาคำโจมตีของเขานั่นแหะมาทำให้เขาเห็นซะ
ครับ ให้พิสูจน์
คือผมเนี่ย ครับ
ก็เห็นชัดเจน
ต้องขอบคุณทุกคนที่ด่าเราไงแต่ด่าเราเสร็จเรียบร้อยเมื่อก่อน
อืมใช่ใช่
หลอกลวงชาวบ้านผมก็เลยเอาคำพูดของเขานั่นแหละ
ครับ
มาให้เจ้าของรถเป็นผู้ตัดสิน
ครับ
อันนั้นก็คือต้องขอบคุณเขาที่ด่ามา
อ่า
ในเขาด่าเรามาเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาคำพูดตรงนั้นแหละมาดัดแปลงแก้ไข
อ่า ครับ
เราจะทำยังไงให้
อืม
เจ้าของรถเนี่ย ตัดสินด้วยตัวเองได้
ครับผม
มันจึงเกิดการทดสอบภาคสนามขึ้นมา
ครับผม
ครับ วันนี้ต้องไปไหนต่อฮะ
ขอบคุณจ้ะ กลับบ้านนะครับ
กลับบ้านอ่างทองเรื่องพิจิตร
อ่างทองครับ
อ่างทองครับ
พิจิตรจบแล้ว
ครับ
<laughs> ผมเพิ่งไปภูกระดึงมาด้วยอาจารย์
ก็ขอ อ๋อครับ
มอไซค์นั่นแหละ
เอาคันนี้ไปนะ
เหรอมอไซค์คันที่ซื้อ
มอไซค์ อ้าวเดี๋ยวจะให้มอไซค์อยู่สองอย่างไปเติมดูนะเพื่อลดการสึกหรอ
ครับผม
ครับขอให้เดินทางปลอดภัยครับ
ครับผมขอบคุณอาจารย์มาก
ครับสวัสดีครับครับ